เติมพลังด้วยเครื่องดื่ม M150 เอาพี่น้อง สบายดีเด้อ หมดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามช่องบ้านนาภูเขาควายอยู่ มื้อนี้เฮาก็ลงท่งพี้ พี่น้องเอ้ย มาซอกอยู่หากินอยู่กลางท่งไฮ่ท่งนาพี้แหละ ถ้าผู้ใดที่มักคลิปชีวิตบ้านนอกพี่น้องเอ้ย ก็ติดตามรับชมคลิปนี้พี่น้องเอ้ย ก็สิพาพี่น้องไปซอกอยู่หากินมื้อนี้นะ กำลังเลาะก้านพี่น้อง ไปเลาะก้านมื้อนี้นะ
ก้านหอยแด่ ก้านตั๊กแตนแด่
ก้านหอย ก้านตั๊กแตน เห็นหยังก็สิเอาแหละมื้อนี้เนาะ ซอกอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ชีวิตบ้านไฮ่บ้านนาเด้อ ขอบมกขอบใจพี่น้องทางฝั่งไทยเด้อ ที่ติดตามและให้กำลังใจช่องของเฮามาตลอดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กับอ้ายเพิ่นก็สิลงมาพี้ พี่น้องเอ้ย นายพรานเพิ่นสิพาไปซอกอยู่หากิน เพิ่นอยากให้เห็นวิถีชีวิตของบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย การซอกอยู่หากิน เอาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เป็นค่อยค่ำยามแลงกับบรรยากาศวิวหนองพี่น้องเอ้ย กลางทุ่งไฮ่ทุ่งนา ตะเว็นอ่อนๆ แดดกำลังคักพี่น้องเอ้ย ซอกอยู่หากิน มื้อนี้เฮาสิได้หยังก็สิได้เอาเบิดพี่น้องเอ้ย ป้า ภูเขาควายวะหั่น
แม่น
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
ท้องฟ้าสว่างแจ้งเนาะ
แจ้งดีขนาดมื้อนี้เนาะ
เห็นหมด มองเฮาแบกไม้ลงสันภู
<laughs> จนเห็นเนาะ อ๋อ งามพี่น้องเอ้ย สิพาพี่น้องไปก้านหนู ก้านนกก้านหนูพี่น้องเอ้ย
ก้านหนูเนาะ
เห็นนกแอ่นบ่ เห็นหยังก็สิเอาพี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องทางฝั่งไทย ผู้ที่เพิ่นบ่กินสัตว์ปีกเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ ลูกประดู่
แม่นหวะ โอ้ แม่นแท้ กำลังเกิดแน่เนาะ
เออ เกิดมา
เพราะว่าช่วงนี้ในน้ำท่วมหลายพี่น้อง หนูมันขึ้นกอไผ่ คันเฮาบ่เอามันก็สิกัดอันข้าวกัดน้ำพี่น้อง ข้าวกำลังมาน เบิ่งเบาะแส เป็นจั่งใดนายพรานเอ้ย ม่อๆ แล้ววะ ม่อสิฮอดจุดแล้ววะ พี่น้อง เฮาสิเบิ่งแบบมันกัดกอไผ่นี่แหละพี่น้อง หนูนะ เวลาตัวใดมันกัดกอไผ่ กอไผ่ตายๆ แล้วมันจะ มื้อแลงมันสิมากัดก๊อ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 ดพี่น้องเอ้ย
แม่นเลยนะ
เออ เนี่ย จุดนี้แหละ นี่ กอไผ่ตายๆ สิแล้วพี่น้อง มันแม่นแล้วนี่ นี่พี่น้องเอ้ย ซอกอยู่หากินเด้อ ชีวิตบ้านนอกบ้านนาพี่น้องเด้อ นี่ มันฮ้องกาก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  มีนกมีหนูหลาย
อันน้ำมัน เฮาสนับสนุนมา
ใส่ ป้า
เพิ่นก็ได้
FC หมู่บ้านที่เนี่ย FC หมู่บ้านพี่น้องเพิ่นก็ฝาก M100 มาให้
M100 มาให้กำลังใจทีมงานเฮา เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังไปเรื่อยๆ
M100 ไทยผู้ใดนะ
เออ M100 สี่แก้ว
เอาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ฮอดจุดแล้วพี่น้อง เฮาสิดักอยู่นี่แหละ เฮาสิเบิ่ง
อยู่ให้มันอยู่ให้มัน
ຊິລົງຈຸດແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ. ຕອນນີ້ຢູ່ກາງດົງກາງປ່າເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜູມັນກະຊິ ໂຕໃດທີ່ແບບມື້ເວັນມັນກະຊິຢູ່ນຳຂີ້ດິນຄູສະຄູຫຍັງພີ່ນ້ອງ. ກາງຄືນແລ້ວມັນຊິອອກຢູ່ຫາກິນ. ເຮົາໄປການແລ້ວເຮົາກະຊິເຫັນມັນ. ຕາເວັນກຳລັງແດງພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ທີ່ເຮົາແນມເຫັນນັ້ນກໍເປັນອ່າງນ້ຳງື່ມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຕິດຕາມເບິ່ງວ່າຈຸດໃດທີ່ມັນຄືໆ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິເລາະວາງຈຸດເພີງແຖວນັ້ນ ເພື່ອຊິດັກເອົາໜູພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົານົກເອົາໜູພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກຳລັງຕິດຕາມເບິ່ງວ່າແລວໃດເປັນນົກ ແລວໃດເປັນໜູ ໜູມັນຊິຂຶ້ນກໍແຖວໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ນາຍພານກຳລັງກວດກາເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິຖ່າຍຄລິບໃຫ້ເບິ່ງເດີ. ວິທີການຫາຢູ່ຫາກິນບ້ານນອກບ້ານນາ. ເຮົາກໍຈອດເຮືອປາໄວ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຽມຖ້າພໍ່ໃຫຍ່ມາ. ເອົາເດ້ ນັ້ນມາຫັ້ນລະວະພໍ່ໃຫຍ່. ໃຫຍ່ກໍມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ນະ ເອົາໂຮມກັນຈຸດດຽວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນຫວາ? ເອົາ ຂ້ຽວໃຫ້ມັນມາ. ປາດໂທ້ ສາມລຳພີ່ນ້ອງ ເຮືອມື້ນີ້ນະ. ຕອນນີ້ກຳລັງເຮັດລວດລາວລົງບ້ານ FC ສະໜັບສະໜູນເດີ ເອົາໄໝ. ຄັນມັນມາກໍລົງແຖວນັ້ນນະ. ໂອ້ຍ ເລາະເລີ່ມກ້ານນະ ນີ້ນະ ກ້ານໄປນຳປ່ານຳດົງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນາຍພານເພິ່ນກໍອອກໜ້າໄປພຸ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມຸ່ງໜ້າໄປພຸ້ນ ເປົ້າໝາຍເພິ່ນ. ຕິດຕາມຮັບຊົມພີ່ນ້ອງ ເມື່ອເຮົາເຫັນສັດແລ້ວເຮົາຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເດີ. ຕອນນີ້ກຳລັງຊິອອກເດີນທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໜຶ່ງ ໂອ້ຍ ມັນໆເລີຍໂຕນີ້. ໂອ້ຍ ໄຊງາມໆພີ່ນ້ອງ ເກັບໄປແລ້ວໜຶ່ງ. ຖືກພໍ່ໃຫຍ່ໄມ້ພາຍເຮືອຟາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລີດເດ້ນີ້ນະ ປ້າ ໜ່ວຍບັກໃຫຍ່ເລີຍ. ກັບໄປ เตะเละเลย. มันๆ พี่น้อง มันๆ. โจ้ อันนี้ก็ใหญ่. โอ้ หน่วยบักใหญ่. โอ้ ปลาน้อยหลายขนาด. อันนี้อยู่เทิงต้นไม้พี้. คักๆ เลยนี่. แกงน่องงัว. นายพรานหิวข้าวแล้ว ว่าโจ้ใหญ่แท้.
โอ้ คักหลาย มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ. จานแล้วเนาะใหญ่. หิวข้าวหลาย หิวข้าวหลาย. ພຸ້ນ อันนั้นเพิ่นยังก้านอยู่พุ้น.
โอ้ย ค่าเติมมันอย่างโซลาร์เซลล์อยู่
โอ้ คักเนาะ. เอา นั่งลง นั่งลง. เออ กินก็ได้ ก็ได้นะ. ถ่ายคลิปให้มันได้ครบก่อนนี่ บ่ได้ถ่ายคลิปนี่นะ. <laughs> อ๋อ มีของแกมอีก. แกงน่องงัวพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ มันฮ้อนพี่น้องเอ้ย หาก็ไปมาเมื่อกี้นี้ มันฮ้อนต้องได้แก้เสื้อใส่รถพี่น้องเอ้ย เถียงไฮ่เถียงนาอย่าว่ากันเด้อนี่ ชีวิตบ้านนอกจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย แกงน่องงัวผู้ใดนี่พี่น้อง
แกงน่องงัว
อันนั้นยังลุกนกอยู่ บ่มากินซะนะ <laughs> เกี่ยวมา เกี่ยวมา.